Yes. Yes. Double kill. หลบไป
Let's get the hell out of here.
Yes.
Let's get the hell out of here.
เห็นป่าราบเลยเห็นกันป่าราบ เราเล่น
หน่วยที่2ไปได้ระวังปีกเอาไว้ด้วย
หลบไป หลบไป Yes. Yes. Double kill. เห็นป่าราบเลยเห็นกันป่าราบ เราเล่นเราจะบุกอัดข้าศึกด้วยทุกสิ่งที่เรามีทะลวงมันให้ทะลุอย่างไม่หยุดยั้ง หลบไป หลบไป Yes. เห็นป่าราบเลยเห็นกันป่าราบ เราเล่นเอาละพักพวกไปต่อ หลบไป Yes. เห็นป่าราบเลยเห็นกันป่าราบ เราเล่นเอาละพักพวกไปต่อ หลบไป
ครับผม
Yes. Double kill. Multi kill. Yes. เห็นป่าราบเลยเห็นกันป่าราบ เราเล่นเราจะบุกอัดข้าศึกด้วยทุกสิ่งที่เรามีทะลวงมันให้ทะลุอย่างไม่หยุดยั้งหลบไป
ครับผม
ฉันพร้อมแล้วเพื่อนเอ๋ยพร้อมจะลุยรมนาแล้วฮ่าฮ่าโย่ เราจะบุกอัดข้าศึกด้วยทุกสิ่งที่เรามีทะลวงมันให้ทะลุอย่างลุหยุดยั้ง ทราบแล้ว
ลงไป ทิ้งปืนเลยเอามือวางบนหัว
และกำลังเสริมแล้วว่ายังไงเปลี่ยน
ซ้าย25 Uncle Baker 1ซ้าย25ลด50ยิงเพื่อหวังผล
ฉันพร้อมแล้วเพื่อนเอ๋ยพร้อมจะลุยรมนาแล้วฮ่าฮ่าโย่
หน่วยที่2ไปได้ระวังปีกเอาไว้ด้วย
แล้วกำลังเสริมแล้วว่ายังไงเปลี่ยน
Double kill. Double kill.
เห็นป่าราบเลยเห็นกันป่าราบ เราเล่นมันเราจะบุกอัดข้าศึกด้วยทุกสิ่งที่เรามีทะลวงมันให้ทะลุอย่างไม่หยุดยั้ง
ครับผม
Okay, let's go.
เห็นป่าราบเลยเห็นกันป่าราบ เราเล่นมันวิ่งกันป่าราบต้องอย่างนี้สิ